เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาให้
สวัสดี
ครับผม สวัสดีน้องพิมพ์ครับ สวัสดีพ่อน้องพิมพ์
สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีสู่ทุกคน
ครับผม
พี่น้องป้องปายทางช่องนะครับ ผู้เฒ่าพารวย พ่อไสวพารวย มหาเฮงม่วนซื่น มหาเฮงพารวย
ครับผม
รวยรวยรวย ยังเชื่อบ่ได้เนาะ มันหลายช่อง
มานี่มีแต่พารวย
ครับ มีแต่พารวยครับผม
มื้อนี้
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสีสันวันดีครับผม ทางช่องก็มีโอกาสได้มาถามข่าว ย้ำทางน้องพิมพ์
ครับผม
ก็มีข่าวดีก็เลยประสานงานกับทางผู้เฒ่าพารวย มหาเฮงพารวย ม่วนซื่น
ครับผม มาตามแนวทางให้ได้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นจังไดย่านลืมเนาะ
ย่านลืมกัน
ย่านลืม
เพราะว่ามันโดนนะเนาะ ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เข้ามา
โอ้ ต่องวดเลยเหรอ
ต่องวด
วันที่ 6 มั้ง
เข้ามาตั้งแต่เนาะ อ้าว สัญญาณครับ เอฟซี ผมบ่งบอกว่าจะมืดแล้ว ครับ
บ่แม่นที่พ่อ รวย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 
โอ้ ผมมาสรรเสริญสิ
โอ้ย ผู้เฒ่าก็หาบ่ว่า
บ่ได้ โอ้
นั่นนั่น แม่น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  จังว่า
สันปะโทเล่นข้ออีกต่างหาก เล่นลูกข้ออีก
อืม
เอายามา
เสียง
ยามา มันใส่มือก่อน เอายาใส่มือก่อน เดี๋ยวค่อย โอเค
เอา เป็นจังไดน้องก๊อฟ เว้าสู่ฟังแหน่ อันว่าปู่เพิ่นมาหาไหม
เว้าอันนี้เว้าไมค์คือไมค์เนาะคุณพ่อเนาะ ทางช่องเนาะ
ครับ
แต่สมัยที่ว่าคุณพ่อมาติดตามทางน้องกับครอบครัวพ่อน้องพิมพ์ใหม่ๆ จื่อได้บ่ที่ว่าพ่อดำปู่ดำเฮา จับปูจับปลาใส่ของ เอาแนวอยู่แนวกินให้
โอ้
เป็นยังไงครับบัด
จำได้ครับ ค่ายค่ามันได้ลืมแล้วมันโดนแล้วไหม
ประมาณนั้นครับ แต่ว่าอันนี้แค่เล่าคร่าวๆ แต่ว่าเพิ่นมาหาผม 2 คืน
ก่อนสิฮอด 15 ค่ำเนี่ย
แม่นครับ หลังจากที่พ่อมาทำข่าวทางน้องนะครับ ได้ 2 มื้อ คืนแรกเพิ่นมาหา ฝันว่านี่เจ้าของฟาร์มงัว 100 วันพันปี ผมก็มาอยู่นี่หลายปีแล้ว บ่เคยฝันเห็นเฒ่า
โอ้ ครับ
เพิ่นพาเปี่ยวปูปลา แต่ว่าผู้เฒ่ายืนอยู่ทางฝั่ง ผู้เฮาน่ะยืนทางฝั่ง อันคืนแรกที่ฝันน่ะ เฮ็ดจังได๋ สอนจังได๋ก็ได้แต่ปลาค่อ
โอ้
ได้แต่ปลาค่อมีโตใหญ่ๆ ครับ
ครับผม
คันภาษาบ้านเฮาก็เขาเอิ้นว่าเหยาะ
อัน อ๋อ ตุ้มเหยาะ
อันเหอะอันแม่ เอาไม้ทิ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มแม่
ตุ้ม ตุ้ม
ครับ ครับ ประมาณนั้น
ตุ้ม ตุ้ม
มื้อนั้นก็มาในความฝันเด้อ มา ก็เลยเล่าความฝันให้ผู้แม่บ้านฟัง แม่น้องพิมพ์ฟังว่า เขาเคยคือฝันจังซี่ คือบ่เคยฝันเห็นอันเฒ่าแก่ฟาร์มงัว
โอ้
แต่ก็บ่ได้ถามอายุเพิ่น บัดนี้นี่ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิฝันย้ำอีก ก็เป็นปู่ไปยืนทางฝั่งอีกคือเก่า แต่ว่าคืนที่สองนี่ฝันเน้นคัก โอ้ จนได้จกเงือบ
โอ้
เขาเป็นคนตีถง จกเงือบปลาค่อครับ
เออ
พอจกอันเอาปลาค่อใหญ่ใส่ถุงนี่
เออ
ล้างจังได๋ก็ล้างบ่ออก เกล็ดติดมือ
โอ้
แต่ปลาค่อตัวใหญ่เลยครับ
โอ้ ปลาค่อบักใหญ่เลย
เรื่องจริงครับผม ในความฝันนี่นี่
ล้าง
อันนี้คุ้มหูจนในความฝันเนาะ หูถูในเกล็ดก็ติดมือคือเก่า ล้างบ่ออก
ติดมือเลย
อันนี้ก็คือในความฝันครับผม
ครับผม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ
ฝันก็คือฝันเนาะ
อันนี้คือความฝันอันทางครอบครัวพ่อน้องพิมฝันอย่างใดก็บอกอย่างซั่น คือเป็นแค่แนวทาง
เออ
ครับ ทางช่องเป็นแค่แนวทางครับผม
เออ เอา
คันเพิ่นมาย้ำจังซี่แต่เก่าก็
มั่นใจเลย
100 เปอร์เซ็นต์นี่ผมให้ 80 ไป
โอ้ย เอาเป็นล้านแล้วเบียง
คันล้านน่ะมันสิได้ตูด นส 3 คือยังบ่ติดซึกอะนะ เอาอ่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมครับผม
เกินจริงโพดเตี้ย
ครับ มันสิว่าเฮาเกินจริง ความฝันคือความฝัน แต่ว่าแนวผู้ครอบครัวพ่อหลวงพี่มาอยู่กับปู่กับย่าอยู่นี่ มันก็มีความเก่าความหลังอยู่นี่เนาะ
เออแม่น
ครับผม
ครับ
มันมีที่ไปที่มา
ที่ไปที่มาก็เลยบ่อยากการันตี มันก็แล้วแต่ดวงไผดวงมัน แล้วแต่ความเชื่อครับผม คันบอกไปแล้วก็สิว่าโน่นนี่นั่นเนาะครับเนาะ
เออ แม่นแม่น
โอ้ เกล็ดติดมือเลย
แต่ว่า แม่นครับ บัดนี้เลขอยู่ในใจตรง
ฮะ
ตรงกับที่ว่าผู้เฒ่าน้อยมันให้พร้อม
ฮะ
ตัวไหนล่ะ
ผู้เฒ่าน้อยเพิ่นให้
อัน
ก็งวดก่อนบ่เฮ้อ อาจารย์
อันที่ว่า
ต้องงวดมานี่บ่
แม่นครับ
ออกเพิ่นให้
แต่ว่านี่ผมมากันเก่งผมก็บ่คิดว่าสิได้แบบนี้ดิ
เออ
โอ้
โอ้ ย่านลืมติ
ย่านลืม
โอ้ ได้จดไว้
จดไว้
โอ้
แต่เมียก็บ่ให้เบิ่ง
เออ
นี่ครับ
โอ้
เบิ่งใส่กับของน้องพิมพ์ครับ แม่นบ่
395
อันนี้ยังครับ
อันนั้น 598
ครับผม เลขบ่ได้หลายตัว ผมกับพ่อน้องพิมพ์ก็ตัดให้ส่ำนี้แหละ
โอ้ เอ้า เกล็ดมันติดมือดิ
เกล็ดติดมือครับนี่ดิ
เอาก็เกล็ด
57 นี่เด้ครับ
โอ้ แต่ว่าบ่มี 57 แหม แต่ว่ามี 59 เออ 57 ติ
57 ครับ
โอ้
เตรียมมืออาญาแหม เกล็ดเตรียมมือเนาะ ปลากับแปด
เออ ห้า
แต่ว่าอันความพ่อน้องพิมพ์แปลแต่ใดเก่าหลังนี่ก็ปลาค่อก็ว่ามันเก้าแหละ
โอ้
คันลักษณะแบบนี้ผมก็ว่ามั่นใจอยู่ครับ
ปลาค่อว่ามันเก้า
นะ
มันเป็น
ในความมักส่วนตัวดิ
โอ้
จกเงือบความพุ่นแล้ว
โอ้
จับมือจกเงือบงัดขึ้นมาเลย
จกเงือบแล้วตีในถุงผู้เฒ่าอันนั้นเพิ่นตีถุงเอา
เออ
ได้แท้
เออ
โอ้
เพราะว่าเราเป็นคนหูดถุงแม่ อันผู้เฒ่าแม่
เออ เอา มีตัวใดแน่ น้องก๊อฟบอกให้ฟังแหน่
598 ครับ
598 สองตัว
สามตัวมันผู้เฒ่าพารวยครับ
เออ บ่สองตัวบัดนี้
68
เออ 68
87
8 68 เออ 87 โอ้ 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 โอ้
57 ครับผม
โอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ สายเข้าด่วนที่สุดเลย
598
ครับผม
เนาะ ล่ะ เพิ่นกะ โอ้ ติด 7 หมดตัวนี่ มีกี่ มีได้ปลา
ครับผม ยังว่าถูกได้ก็บ่ออกจากมือครับ แต่คันผู้ใดสายแล่นครับผม ผมให้ 5 นี่อยู่ล่าง
โอ้
7 นี่อยู่บนครับ
ครับผม
ไผมักแล่นเด้อ
68 87 พี่น้อง ได้ปลา มี 7 มี 8 เพิ่นว่า ติดมือพร้อม
แม่นครับ แต่อันพี่น้องเอฟซี พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งก็สิว่าคล้ายๆว่าเลขหลายตัว มันก็อยู่ในเลขสามตัวแล้วครับผม
ตัดออกมาให้เต้
ครับผม
แล้วก็ 98 พี่น้อง ติด 8 ว่าเพิ่นฝันว่าได้ปลาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เลขธูป 1
5
15
ครับ
พี่น้องเห็นกันชัดเจนบ่ครับผม เนาะ ของน้องพิมพ์ให้ต่องวดก็คือ 395 เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
95 59 ตรงกันนี่พี่น้อง
แม่นครับ
แล้วก็พ่อเพิ่นมาฝันเห็นได้ปลานี่ละ
แม่นครับ ผู้เพิ่นยืนอยู่เทิงฝั่ง บัดนี้เจ้าของเสียงัวเป็นคนพาไปเอาเหยาะนำกัน ตีถุงหูดเอาพุ่นนี่
โอ้
คืนที่สองที่ว่าก็ที่คักใจติ เพิ่นเป็นคนตีถุงเขียว ภาษาบ้านเฮาถุงเขียว มีเสียกหูดไหมครับ
ครับผม
ผมเป็นคนจกเงือบ
คือย่านปลาเหี่ย
ย่านปลาเหี่ย
ตกจนอยู่
แม่นครับ
โอ้ คือ
ในความคิดมัน ความเชื่อส่วนตัวว่าอยู่แล้วล่ะ ประมาณนั้นครับ อันนั้นแม่นบ่แม่นก็พี่น้องเอฟซีเฮาก็ใช้วิจารณญาณเอาครับผม มันเป็นแค่ความฝัน แต่ทางครอบครัวพ่อน้องพิมพ์ก็เป็นแค่แนวทางกับทางช่องนะครับผม
ครับผม
ฝันจังใดก็ว่าจังซั่น แต่เก่ากันมาย้ำสองคืนสามคืนผมก็ว่าคักตัวละ
ติด 8 ติด 7 ติด 8
ฮู้จังได๋ก็ฮู้บ่ออกนะครับ
โอ้ มือนี่ติ
แม่นครับผม เอาฮอดแนวฮู้พุ่นนี่ แล้วก็มันก็เลขก็อยู่ในวงเวียนของผู้เฒ่าน้อยของน้องพิมพ์นี่แหละครับ ลองให้พี่น้องเอฟซีเฮาใส่วิจารณญาณเบิ่ง
ว่า
บัดนี้มื้อนี้ก็ถือว่าถือเป็นมื้อดี 15 ค่ำ กับเลขธูปก็ตรงกับบ้านเลขที่พร้อม
โอ้
ตรงกับมื้อขึ้นพร้อม
ตรงกับ 15 ค่ำพร้อม
ครับผม
เออ ก็เลยมี 115 นี่เป็น 715 ได้เด้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่า 7 กับ 1 นี่มันอยากมีปัญหากันเลย
มันอยากคือกัน มันอยากหัวสักกับหัวบ่สัก
เออ
แม่หนูขอนอนได้
รอแป๊บนึง ผู้เฒ่าน้อย
โอ้ สามตัว
ธูปเปียงเครื่องหมดแล้วครับพี่น้อง
เขียนไว้ใส่ละสามตัวนี้คือ เขียนไว้นี่ละ ใกล้ๆ กันนี่แหละ
ไฟก็บ่ฮุ่งเนาะ
ฮุ่งอยู่ดอก ฮุ่งอยู่ ฮุ่งอยู่ บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวขอเอาใส่ขันปู่ไว้ก่อน
ปลาติดมือพี่น้องเอ้ย ยัดใส่ถุงเรียบร้อย อยู่สั่งมั่ง เฮ็ดจังได๋ก็ได้เพิ่นว่า
จกฮอดเงือบพุ่นครับ
จกฮอดเงือบ
เออ บอกง่ายๆ ว่า 7 นี่ติดมืออ่อนตอน
พอกินใส่ถุงอัน ผู้ที่ว่าอันเพิ่นเป็นเจ้าของฟาร์มงัวในความฝันนะครับ เพิ่นเป็นคนตีถุง ผู้ปู่นี่ยืนอยู่ทางฝั่ง
โอ้
หูดเลยหัดถุงบักอย่างแน่นหมดแหละ
โอ้
บ่แน่น พออันเอาปลาใส่ถุงแล้ว สิไปล้างมือ โอ้ย ยังไงหูบ่ออก ติดมือคือเก่า
โอ้ คือมัน 7 มันติดมือแล้ว
ครับ
นะครับเนาะ มันมีทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แต่ว่าคันผู้ใดมักแล่นนี่ ผมให้เลยครับ 7 กับ 5 นี่ครับผม 5 นี่อยู่ล่าง 7 นี่อยู่เทิง
ผู้ใดมักแล่นมักวิ่ง
ครับผม ผู้ใดมักแล่นหัน
เออ คันบ่ย้านเมื่อย
ครับผม ประมาณนั้นครับ
เออ
แต่ว่าลักษณะฝันจังซี่คือยังทางช่องมาหลายๆ ช่อง ถ้าเคยเห็นคลิปพ่อน้องพิมพ์ คันเพิ่นมาย้ำสิได้เก่าก็บ่เคยพลาดครับ
โอ้
คัน 100 เปอร์เซ็นต์ก็สิว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็บ่แม่น
เออ
เอาจัก 80
เออ
เพียงเอาหมื่น
เออ เอาเพื่อพอฟังได้เนาะ
ครับผม
เฮาก็บ่ได้ประมาท เพราะว่าของสิ่งนี้มันบ่มี
มันหน่วยกลมๆ เนาะ
เออ
มันใดก็ว่า
มันคือจังจอกน้อย ฮากยังบ่ถึงดินเพิ่นว่า
ครับ
ไหลวนไปเวียนมาอยู่แม่นาทีบางน้ำ จักมันสิไปอยู่หม่องใด คันเอาไม้เกาะบ่ทันมันก็บ่อยู่คือว่านะ เออ เออ ลูกอันกลมๆ นี่ มันบ่อยู่นิ่งจักเทื่อ เอา
แล้วมักแฮงเนี่ย 57 กับ 598 นี่แหละครับผม
โอ้
มักแฮง
ตัวมักแฮงเนี่ย
ครับ
สองตัวนี่คือ 57
ถ้าผมบ่เคยให้สัจจะวาจาไว้นี่ ผมสิลอยเชื่ออยู่
โอ้
เป็นหยังที่กันเพิ่นเคยบอกแล้ว เพิ่นให้สัจจะไว้จังได๋คือจังซั่น ผมเคยลื่นความเพิ่น เพิ่นเตะเอาแค่ละแต้ม
ซื้อบ่ได้เลยว่า
ซื้อลอตเตอรี่ได้ละ 30 ใบ 40 ใบ ไปลอยซื้อ ก็แม่นคือยังเพิ่นมาเข้าฝันบอกอีหลี ซื้อ 68 สิออก 67
เออ
ซื้อ 51 ออก 50
เออ เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ซื้อ
ครับ แต่ว่าให้ลูกให้เมียจับบายได้อยู่
เออ
แต่ว่าผมเป็นคนให้สัจจะไว้ว่า เออ เป็นแนวทางให้พี่ให้น้องเฮา
เออ
ฮอดวางได้ก็สิได้จังซี่นะครับ
แม่น น้ำมันไหลมาอยู่ตลอดเวลาดอกลูกหล่ะ
ครับ
มันไหลบ่ขาดสายดอกน้ำ
ครับ ผู้เฒ่าน้อย เบิ่งพ่อแม่เอฟซีเฮาดู เจ้าคือเหี่ยเสียงดังออก
ลมหน่อยนึง
เอาจังใดล่ะ เอิ้น มันสิเขียนไว้ใหม่ติ มันอ่านยากโพดแหม
ครับผม มันย่านพี่น้องเอฟซีเฮาตาลาย
เออ ตาลายเด้ คือมื้อนี้ครับ อันชุดเต็มกับชุดบ่เต็มไป เอาเขียนไปสองชุดซะดอกเว้ย เมื่อก่อนมีเลขธูปนำเนาะ นี่เป็นชุดเต็มครับ เอฟซีครับผม เห็นบ่ครับ เอฟซีครับ เห็นกันไหม เห็นกันไหม ครับเนาะ เอาครับผม คือแรกๆ น้องพิมพ์บอกว่าปู่เพิ่นมาบอกให้บอก 395
ครับ
ที่แรกว่า 39 ก่อนเนาะ บัดนี้ว่าบ่มีสามตัวติว่าซั่น ก็เลยว่า 395 เพิ่นก็บ่แฮงมันดอก <laughs> ว่าซั่นว่า <laughs> เออ นะครับเนาะ ก็เลยมี 39 36 ครับพี่ผม บาดนี้ มื้อนี้เป็นแห่งว่า ปู่เพิ่นมาหาน้องก๊อฟ คือพ่อน้องพิมพ์นะครับเนาะ
มาหาสองคืน
มาหาสองคืนติด เอาปลามาให้นะครับเนาะ จับได้แต่ปลาค่อว่าซั่น
แม่นครับ ในความฝันนั้นได้แต่ปลาค่ออีหลีจริงๆ นี่แหละ
เออ มีแต่ตัวใหญ่ๆ ว่าซั่นว่า
แม่นครับ แต่ว่าคืนที่สองแน่นอยู่ครับ จกเงือก
โอ้
ติดมือ อันภาษาบ้านเฮาจกแงก
เออ
ครับ
อย่ามันไป อย่ามันดิ้น
อย่ามันหลุดมือ
เออ ก็เลยจับเงียกไว้
ครับ
เออ ก็เลยมี 598
ครับ
8 กับ 3
เพราะว่าผมแบมือจังซี่แหม แล้วก็ฮู้เกล็ดเกล็ดจังได๋ก็บ่หลุดออกจากมือ
คือเลขที่ตัดออกมานี่ตัดออกมาจาก 598 มันก็เลยส่งมีหลายครับพี่
แม่นครับ
แต่ที่จริงแล้วมีแต่ 598 ตัวเดียว กับมีกับ 115 คือเลขธูป
แม่นครับ
เจ็ดติดมือ มือก็ห้า
แม่น
เจ็ดก็คือเจ็ดอยู่แล้ว
แม่นครับ
ก็เลยมี 57
แม่นครับ
มักที่สุดคือ 57
มัก 57 ครับ
บาดนี้มาตรงกับเลขธูป
ธูป
ธูปนี่ตรงกับเลขที่
แม่นครับผม แล้วก็คือมื้อขึ้นพร้อม
เออ ขึ้น 15 ค่ำอีก
แม่นครับ
ก็เลยเน้นไปที่ 57 กับ 17
แม่นครับ
ครับผม เอา เอฟซีฟังคักๆ เลยครับเด้อ เออ นั่นแหละลูก ตั้งเที่ยงๆ ซั่นน่ะลูก ค่อยบ่ได้เอียงกล้องนำ
เอ้ย ยิ้มงามเลยนะ เพิ่นเห็นแขวผู้เฒ่า
ตาไหล
น้ำตาไหล โอ้ เอา เอฟซีครับผม แคปหน้าจอไว้เลยครับเด้อ น้องพิมพ์น้ำตาไหลหิวข้าวแล้วว่าซั่นว่า
ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮา พ่อแม่เอฟซีสู่ทุกคน พี่น้องเฮาทางช่องนะครับ ทุกผู้ทุกคนที่ได้ชมคลิปนี้อยู่ อานิสงส์ผลบุญใดทางครอบครัวพ่อน้องพิมพ์ได้เฮ็ดได้สร้างมา ก็ขอให้พี่น้องเอฟซี พี่น้องป้องปายทางช่อง
ครับ
ที่มาถ่ายทำอยู่นี่ ขอให้รับอานิสงส์ผลบุญนั้น ที่ได้เฮ็ดกับปู่กับย่าเฮา ขอให้โชคให้หมาน สิ่งใดบ่พอได้ก็ขอให้ได้ สิ่งใดที่ได้แล้วขอให้ได้จนมากล้น รวย รวย รวย
โอ้ งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ขอให้เอฟซีรวยกันทุกคำทุกคนนะครับเด้อ เอฟซีครับผม โชคหมานร่ำรวยครับ
เฮงๆ ปังๆ ทุกท่าน